ท้ายทอยนี้คือนักบอลคนไหน
คริสเตียโนโรนัลโด
เฮ้ย
เฮ้ย
คริสเตียโนโรนัลโด
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เรื่องว่ะ
ไม่เพราะทั้งมัน
เมสซี่ เอาเว้ยมาหนึ่งแล้วกู
อันนี้ใช่
เฮ้ย
มันดูตรงไหนวะไอ้บอล
เซสโก้เบนจามินเซสโก้
ใช่ป่ะ
ใช่เปล่า
อ่ะพี่ว่าใช่ป่ะ
กูว่าใช่กูดูจากหูนะคิดว่าใช่
พ่อตอบได้นะ
พ่อตอบได้พ่อ
ตอบ
มีปากไว้เนี่ย
ตอบแล้วกูไม่ได้กูต้องชนะดิ
เซสโก้
ไม่อยากไปตอบซ้ำพวกมึงไงกูก็ตอบสู้ไม่ได้
เอ็มบัปเป้
เอาแล้วไอ้เหี้ยเอาตรงๆนะถ้ามองงี้นะไอ้ป๋องกระพลเนี่ย
ไอ้ที่บอลก็เร็วไป
เขาต้องรู้
ไม่ทันได้อ้าปากเลย ไม่มันตัวดังๆอะมึงต้องเอาตัวไม่ดังดิ
โอ้โห
ฮาลัน
เอ้ย
จัดกูก่อนเนี่ย ตาบอลก่อน
เอาอะไร
กูข้างซ้ายผมได้ยินก่อน
ฮาลัน
กูข้างซ้ายผมได้ยินก่อนเพราะอย่าเถียงผมตาบอลได้ ตาบอลได้ โอ้โห เดี๋ยวอันนี้นะ
ต้องเท้าความขนาดนั้นเลย
เอาความเดี๋ยว
ผมว่าซาร่า
ไม่ใช่ซาร่า
กักโก
ลูนิเกอร์
ใครวะ
ลูนิเกอร์
ของแบดดิเหรอ
ลูนิเกอร์
ผมว่ากักโก
กูว่าโม
ผมว่าซาร่าผมว่าซาร่า
กูว่าโมซาร่า
เฮ้ยใครได้นู่นได้ จีโน่ได้ แบ็คแฮมจำได้ นี่แบ็คแฮม LA Galaxy หรือเปล่าไม่งั้นก็ปารีสแซงต์แชร์แมน
จะเป็นอะไร
แซงต์แมน